รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย ตกใจไม่ได้วัดเลย ตกใจ ไอ้เหี้ย ตกใจ คือแบบสตันเลยแบบตุ่มเอากัดแล้วเหรอ โอ้โห ใจสั่นเลย ไม่ได้วัดยังยืนงงอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้ ตกใจ ไม่อยู่ โอ้โห กำลังหันว่าจะเปลี่ยนเหยื่อไหนดีนะ เจ็ดโล มาถ่ายภาพครับ แม่ แต่ขอเก็บภาพก่อน กัดใกล้ๆนะ เฮ้ย เฮ้ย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 